สวัสดีค่ะ 12 ราศีค่ะ เราไปต่อกันที่ราศีมังกร แม่ธาตุดิน งานเงินความรักครึ่งเดือนแรกตุลาคม ปี 2566 ดาวที่ย้ายราศีดาวอังคารค่ะ ชายเลือดลมกล้าขยันทายดาวอังคารค่ะ อังคารดาวตัวแทน ของ พันธุและลาภะ พันธุบ้านรถหลักทรัพย์ที่ดินอสังหาริมทรัพย์ครอบครัว ความมั่นคงญาติมิตรพี่น้อง วงศาคณาญาตินะความมั่นคง ปรากฏค่ะ ดาวอังคารเลือดลมขยันพันธุบ้าน ดาวอังคารลาภะลาฟลุกลาภดีหรือไม่ดีก็คือลาภเป้าหมายความสำเร็จ โชคลาภนะคะ ความหวังค่ะนะลาภลาภะค่ะ เป้าหมายความสำเร็จ อังคารพันธุอังคารลาภะ อยู่ในเรือนกัมมะนะคะแม้จะ อังคารเป็นประอ่อนกำลังแต่ก็อยู่ในเรือน วันที่3ตุลาคมนี้นะคะ อังคารประอยู่ในเรือนเพื่อนนะคะดาวคู่มิตรค่ะ ศุกร์ดาวคู่มิตรก็อยู่แล้วสุขสบายนะคะกับ การงานอาชีพกัมมะปัจจุบันกรรมการลงมือทำการกระทำ action นะคะ นะอังคารพันธุอังคารลาภะ อังคารเลือดลมกล้าขยันมาอยู่ในเรือนสุขคู่มิตรการงานอาชีพค่ะ สุขสบาย มาเริ่มดูกันที่ไพ่ทาโร่10 ใบค่ะ มังกรแม่ธาตุดิน ภาพรวมงานเงินความรักตุลาคมปี 2566 ค่ะ มังกรค่ะ เก่ง วาสนา เฮงค่ะนะอบอุ่นค่ะ แวดล้อมด้วยสตรีแม่แม่พี่สาวน้องสาวคุณแม่ สตรีแม่แม่นะคะ อบอุ่นอ่อนโยนค่ะ นี้ดาวตัวแทนของ กรรมอาชีพค่ะอังคารลาภะอังคารพันธุบ้านนะมีความมั่นคงผูกพันกับบ้านนะรถหลักทรัพย์อสังหานะ คน มีความอบอุ่นอ่อนโยนนะ อันนี้ก็เพศตรงข้ามฝ่ายตรงข้ามการเข้ามามีหุ้นส่วนร่วมนะปัตตนิ นะก็ได้โชคลาภจากอีกฝ่ายนะ ตัวแทนของดาวจันทร์นะคะเพศตรงข้ามฝ่ายตรงข้าม ก็ จันทร์ชมตรูพุธนงเยาว์สุภะดีงามค่ะได้รับการดูแลเอาใจใส่จากสตรีแม่ๆพี่สาวน้องสาวนะ ไปสู่ ความรุ่งเรืองความสุขค่ะอันนี้ก็มีเกณฑ์ การงานอาชีพชนะการแข่งขันนะถ้า มีการปฏิวัติปฏิรูปใหม่ ตัวแทนของปุตตะด้วยนะคะมีอะไรใหม่ๆเริ่มก็ การงานอาชีพที่มีดาวอังคารมาอยู่ในเรือนกัมมะ คานพันธุบ้านนะมีเกณฑ์จะได้บ้านค่ะ บ้านหลังใหม่ จะได้ลาภจากบ้านค่ะ หรือจะมีโอกาสมีองค์กรห้างร้าน มีโอกาส ใช้สติปัญญาความรู้ความยุติธรรมปรากฏสร้างด้วยชาวมังกรเอง เก่งวาสนาแห่ง คนทำงานใหญ่ใจนิ่งสุขุมงานใหญ่แค่ไหนรอบคอบก็ทำสำเร็จนะที่ คิดนานนะคะด้วยสมองนะคะ ไม่ใช้อารมณ์ มีความเป็นผู้นำองค์กรห้างร้านนะทหารตำรวจนักปกครองโดดเด่นนะคะในการงานอาชีพ เป็นหัวหน้านะคะ มีคุณธรรม นำทาง สิ่งที่ ปรารถนานะสมหวังนะถ้าเป็นบริวารลูกจ้างอยู่ก็มีการเงินจับจ่ายนะคะ ถ้ามีหลานบริวารคนอ่อนวัยกว่ามาเกี่ยวข้องก็นำผลตอบแทนมาให้นะคะปุตตะบริวารนะคะ มาเกี่ยวข้องกันสนับสนุน ร่วมเดินทางการเปลี่ยนแปลงนี้ก็เล็งไปที่เพื่อนการงานการสังคมค่ะมีผลประโยชน์ให้ค่ะ พบกับบริวารที่น่า รักในการดูแลบริหารการเงินค่ะ ที่ผ่านมานะมีอุปสรรคปัญหาความหนักเหนื่อยยากถ้าชัยชนะเก่งวาสนาเฮงไม่พอนี่ก็ความสำเร็จ จะชนะได้นี่ก็ ด้วย การใช้เหตุผลไม่ใช้อารมณ์มีความหนักเหน็ดเหนื่อยผ่านอุปสรรคปัญหามาได้ ไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะคะอัตหิอัตโนนาโถตนเป็นที่พึ่งแห่งตนชัยชนะที่ได้มาด้วยความเข้มแข็งนะคะพึ่งตนเองก็เป็นที่พึ่งของ ญาติมิตรบริวารนะองค์กรห้างร้านนะ ได้รับ การมอบหมายงานใหญ่ค่ะ มีการเงินหมุนมานะคะ อันนี้ถ้ามีปัญหาเรื่องการเงินพอได้หมุนประคับประคองก็มีคนสนับสนุนมีสตรีแม่ๆญาติมิตรพี่น้องนะคะอีกฝ่ายมาให้การสนับสนุนให้ผ่านพ้นอุปสรรคไปได้ ยืมแล้วคืนนะคะ หมุนมาแล้วหมุนกลับค่ะเป็นคนที่มีความยุติธรรมนำทาง การเงินจะหมุนมาก็ต่อยอดไปยาวๆมีโอกาสได้ตั้งหลัก ถ้ามีความคิดที่จะ มีบ้านเล็กๆรถหรือการเริ่มต้นฉลองอาหารการกินอุดมสมบูรณ์จะได้ตั้งหลักได้นะคะ มีประสบการณ์ก็ได้ รับการสนับสนุนนะถ้าเป็น คน ที่อ่อนวัยกว่าก็มี สตรีหุ้นส่วนอีกฝ่ายสนับสนุนให้การลงทุนนะ ฉลองความสำเร็จนะอาหารการกินอุดมสมบูรณ์ค่ะ ได้ตั้งหลักได้ มีบ้านมีธุรกิจเล็กๆนะสิ่งเล็กๆที่เรียกว่ารักนะไปสู่อนาคตตั้งหลักได้ด้วยความ รักในสิ่งที่ทำค่ะ ถ้าในเรื่องราว ของชีวิต นะอันนี้ตัวแทนของดาวศุกร์กับดาวพุธนะคะมีดาวฤตยูเล่นลับอยู่ในเรือน สุขความรักนี้ก็มีเหตุการณ์เปลี่ยนแปลงไปก็มุ่งไปที่งานนะถ้าเลือกได้ ด้วยรักคือรักถ้าเลือกได้มีความรักก็ไม่แห้งแล้งนี้รักในงานนะ มีโอกาสได้ ตำแหน่งหน้าที่การงานที่มั่นคงงานทางด้านสุขภาพความสวยความงาม งานนี้ก็ ด้วยความรักเอาใจใส่แล้วนะ ก็ใช้ มันสมองในการบริหารการงานค่ะอันนี้ถ้ามีอุปสรรค ปัญหาก็มีกระแรงกระตุ้นไปที่การเงินหารายได้ชีวิตสบายขึ้นค่ะ เลือกได้เลือกสร้างความ มั่นคงกันไม่ใช่เหตุบังเอิญค่ะภายใต้พรหมลิขิตจัดให้คนดีค่ะ คนดี มีบุญบารมีคนมีศีลธรรมชอบมันเพียรภาวนาภาวนานะคะอันนี้ได้ลาภดาวอังคารลาภะดาวอังคารพันธุบ้าน อันนี้ เจ้าที่เจ้าทางเลือกคนนะคะรถก็เลือกบ้านเนี่ยก็จะได้บ้านนะคะไปยาวๆค่ะ ที่รอคอยสิ้นสุดการรอคอยชีวิตจะสบายมากขึ้นได้ลงทุนบริหารการงานด้วย รักเอาใจใส่ในงานนี่ก็ ภายใต้พรหมลิขิตจัดให้ไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ถึงเวลาแล้วจะได้แก้ไขปัญหาเก่าๆจบถึงปัจจุบันนี้ก็จะได้ลาภนะคะแม้ดาวอังคารจะเป็นประอ่อนกำลังแต่ก็จะมีเกณฑ์ได้พบกับการงานอาชีพ work from home งานอาชีพงานทางด้าน ครูบาอาจารย์งานสิ่งเก่าๆนะคะ งานนี้มีมรดกสืบทอดทำมายาวนานได้รับผิดชอบไปสู่ความรุ่งเรืองเล็งไปที่เพื่อนการงานการสังคมนะได้ รับความยุติธรรมนะกฎแห่งกรรมยุติธรรมเสมอนะคะทำอะไรไว้ได้อย่างนั้นเป็นคนดีมีศีลค่ะมีดวงตาเห็นธรรมชอบมันเพียรถือศีลปฏิบัติธรรมนะได้รับพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้ ลาภจากความดีงามนะคะอันนี้สวย ทั้งข้างนอกข้างในนะดวงจิตนี้อังคารลาภะอังคารพันธุบ้านนะจะมีโอกาสมีบ้านตั้งหลักได้มีการงานอาชีพที่ไปยาวๆค่ะ งาน บริการงาน ศึกษาวิชาความรู้ค่ะ อันนี้ เป็นผู้ ได้ นะ ได้อภัยหรือให้อภัยแล้วนะคะบทสรุป นะ ราหูค่ะราหูการเงินนะได้ลาภการเงินนะตนเองค่ะมังกรดาวเสาร์ไปอยู่ในเรือนการเงินราหู การเงินนี้ก็มุ่งมั่นชาวมังกรมุ่งมั่นไปที่เก็บเกี่ยวในเรื่องราวของการเงินมังกรไปเกี่ยวข้องการเงินนะคะการเงินนี้ก็ เทวีโชคมั่นคงราหูเทวีโชคเป็นสี่แก่ลัคนา ร่วมกันกับดาวพฤหัสเป็นคนที่มีความชำนาญเชี่ยวชาญช่ำชองนะคะมีเหลี่ยมมีคมในการสร้างลาภผลการงานอาชีพค่ะอันนี้ถ้ามุ่งไปใส่มูก็มูขั้นเทพเลยนะคะอันนี้ทำไปยาวๆค่ะ รู้ทันเล่ห์เหลี่ยมของฝ่ายตรงข้ามมีเสน่ห์แต่ก็มาใช้นำพาด้วยสตินะคะอันนี้เป็นคนที่มีเสน่ห์ค่ะ ไม่อยากได้อยากมีอยากเป็นอะไรแล้วเพราะ ราหูนำความมั่นคงมาสู่ชีวิตแล้ววันที่17นี้นะราหูย้ายเข้าไปอยู่ในเรือน สติปัญญานะคะ ยิ่งมันเพียรทำความดีงามก็ยิ่งได้รับ การเงินรายได้จาก เพื่อน ญาติมิตรพี่น้องการงานการสังคมเป็นการเริ่มต้นที่ก้าวไปสู่ ความ มั่นคงค่ะนะ พฤหัสก็ เป็นสี่แก่ลัคนาดวงปทุมเกณฑ์กลิ่นหอมชุยนะคะด้วย บุญเก่านะคะก็ได้รับ สนับสนุน เมื่อดาวราหูย้ายออกจากพฤหัสในเรือนพันธุบ้านแล้ว ก็จะได้ลาภผลเต็มที่ค่ะราหูก็จะย้ายไปอยู่ในเรือนเพื่อน ใกล้ชิดสนิทกันเหมือนญาติการงานการสังคม เป็นผู้ มีความสามารถนะคะ ไม่เอาเปรียบใครแล้วก็ ไม่ยอมเสียเปรียบใครแล้วก็ไม่เอาเปรียบใครค่ะเป็นคนที่ สามารถ ใช้ เดชอำนาจบารมี ในมุมที่ดีค่ะ คนดีมีศีลค่ะ งานเงินความรักนะคะ ว่า จะพบคู่ก็ ราหูนะคะไปพบคู่ที่ผูกพัน ก็เหมาะกับคนที่ มีศีลเสมอมาเจอกันนะคะ มีความเฉลียวฉลาดไม่เอาเปรียบกันและกันอันนี้ งานเงินความรักให้ ชาเลียงเจอให้คำแนะนำนะคะ compassion ค่ะมีความเมตตา สงสารความเมตตาที่ตนเองค่ะล้นออกมานะคะ compassion กลมเกลียวปรองดองนะคะ แม้ คนตาบอด หรือคนหูหนวกก็สัมผัสได้ว่าชาวมังกรเป็นคนใจดีมีเมตตา สัมผัสได้ด้วยหัวใจค่ะนะด้วยรัก Release let it go นะคะอย่าให้มีอะไรมากีดขวางทางแผ้วถาง สิ่งที่มาขวางทางค่ะก็คือ มุ่งมั่น ในการนะตัวเองไปอยู่ในเรือนราหูการเงินมุ่งไปที่หาการเงินและการเงินก็ได้ผลตอบแทนความมั่นคงบ้าน รถหลักทรัพย์ที่ดินการงานอังคารพันธุอังคารลาภะไปอยู่ในเรือนกัมมะ ทำการงานอาชีพได้สำเร็จนะคะเชี่ยวชาญในงาน ที่แตกฉานเฉพาะด้าน อังคารกัมมะนะได้ลาภจากการกระทำสำคัญที่สุดนะคะ หว่านพืชพันธุ์เมล็ด งอกเงยPurpose มีเป้าหมายที่สดใสแล้วค่ะจุดประสงค์ ฉายแสงค่ะ อันนี้งานเงินความรักขอเพื่อนๆชาวมังกรนะคะโชคดีค่ะ